ตอนนี้ครับเพื่อนๆระหว่างที่เราเล่นน้ำอ่ะเราเจอตัวอะไรบางอย่างครับเป็นเป็นตัวสีน้ำตาลอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูไปดูสิทำไมทำไมเป็นตัวแบบนั้น
หายแล้ว
ไหนหายไปแล้วเหรอ เอาขอดูหน่อยขอดูหน่อย สวัสดีครับ วันนี้น้องอาเธอร์มีสระเป่าลมหน่อยโอ้มีสไลเดอร์ด้วยไหนโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับไหลหัวลงมาแล้วครับเออชึบอืม นี่ตอนนี้น้องอาเธอร์หลับไปแล้วลองปลุกดูสิตื่นตื่น ตื่นไม่ตื่นหลับไปซะแล้วอ่ะ อ้าว แต่ว่าตอนนี้ครับเพื่อนๆระหว่างที่เราเล่นน้ำอ่ะเราเจอตัวอะไรบางอย่างครับเป็นเป็นตัวสีน้ำตาลอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูเราเห็นตัวอะไรอยู่ข้างหลังนั้นไม่รู้ไปลูกไปดูสิทำไมทำไมเป็นตัวแบบนั้น
หายแล้ว
ไหนหายไปแล้วเหรอ
นะ
เอาขอดูหน่อยขอดูหน่อย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
สมูล่ะ
จริงเหรอ เราเคยเห็นไหมอาเธอเคยเห็น
เคยเห็น
อุ้ยเขานั่งเขายืนเต้นอยู่ข้างหลังเราดูสิดูสิเฮ้ย เราไม่เคยเห็นมาก่อนตลกมากเอ้า ทุงทุงมาได้ไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นใหญ่เลย
ทุ่งทุ่งมาได้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาได้ไงเราเนาะ
ใช่
มาได้ไงเนี่ย ทุงทุงมาบ้านเรา <laughs> ดูสิเขาเต้นตลกมาก
เขาเต้นตลกเลย
<laughs> โอ้
Tung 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 sahur tung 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 sahur tung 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 seremnya tung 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 sahur tung tung.
ดูสิทุงทุงมาเต้นกับเราด้วยเนาะเมื่อกี้สนุกเลยนะตลกมาก <laughs> อ่ะแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อ ตักน้ำใส่ตัวอาบน้ำขั้นตอนการอาบน้ำเราต้องมีมีที่อาบน้ำเปล่ามีแฟซ่าเปล่า
อะไรนะ
มีแฟซ่าไหมล่ะ
ไม่มี
อ้าว นี่นี่เราเจออะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังนั้นครับข้างหลังเราต้องเราต้องค่อยๆอ้อมมานี่ไงนี่ไงเห็นเป็นสีเขียวๆเลยนะ
ไหน
เนี่ยไหนไหนเจอไหมครับเจอไหม
เดิน
ไหนไหน เฮ้ย คืออะไรเนี่ย
มือ
มือของมือของไดโนเสาร์ โอ้โห เอาลองใส่มืออาเธอร์ดูสิ อันนี้จะใส่มือได้ไหมครับ หุยได้ด้วยนะขอดูหน่อย ทำนิ้วหน่อย ทำนิ้วหน่อย อ่า ไปสไลเดอร์หนึ่งครั้ง ใส่ใส่มือไดโนเสาร์แล้วก็สไลเดอร์ลงไปด้วย เอ้ามันติดอ่ะ มาเลยครับ ใส่มือไดโนเสาร์ลงสไลเดอร์มาแล้ว นี่ไง ตอนนี้เราเจอมือไดโนเสาร์หนึ่งข้าง แต่จริงๆมันต้องมีสองเลยนะ เพราะเราต้องมีสองมือสิใช่ไหม เอาแล้ว อีกมือหนึ่งอยู่ทางนี้หรือเปล่า นี่คือต้นตะบองเพชรหรือต้นมะพร้าวนั่นเอง แต่ว่าเป็นต้นที่เหี่ยวแล้วอ่ะ หรือว่าอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย ทำไม ตรงนี้มีไดโนเสาร์ที่มีปีก แต่ข้างหลังเขามีอะไรเนี่ย เนี่ยดูสิ เหมือนกันไหม
เมือง
เหมือนกัน เหมือนกันเลยครับ นี่มีมืออีกอันนึงครับ ไหนมาดูสิ ถ้าใส่ครบสองมือแล้วเราจะได้เป็นไดโนเสาร์จริงหรือเปล่า โอ้ มือแบบนี้ มือไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่โอ้ย ใหญ่มาก และข้อดีของมือไดโนเสาร์นะครับ เป็นการตักน้ำได้ใช่ไหม เอาตักน้ำก่อน ตักเยอะๆ เอาแค่หนึ่งอันพอ เอาละครับ อื้อหือ มีตักแบบนี้ ตักเสร็จแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็เทน้ำ โอ้โห ตักไหม เอา เอาราดตัวเลยอย่างเงี้ย มันต้องตักราดตัวได้นะ โอ้โห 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 ตอนนี้เธอจะนอนพักอยู่ในสระเป่าลม อันใหม่ของเรา แล้วเราก็หลับไปเลยเหรอ หลับไปแล้ว หลับจริงๆด้วย ถ้าหลับแบบนี้นะ จะมีอะไรมาสะกิด ตื่นตื่น ตื่นตื่น ตื่นหน่อย ไปไหนแล้ว โอ้โห ลงไซเดอร์แบบท่า ท่าพุ่งหน้า ปุ๊บ หยิบไปแล้ว ใส่ หยิบแล้วต้องใส่ครับ
โอ้ยมันกัดมันกัด
เอา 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 ต้องใส่สิ ไม่งั้นโดนกัดนะ ใส่ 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 ใส่แขน ใส่แขน
วิ่งมา
หรือ โอ้โห พ่อเอฟรู้แล้วอันเนี้ย อาจจะใส่เท้าได้นะ ลองสิ ลองใส่เท้าสิว่าใส่ได้ไหม
ลูกจะไข่ขาว
อ่ะ ใส่เท้าลงไป ฮึบ ฮึบ เอาละครับ อุ้ยได้จริง เอาอีกอันนึง เอาอีกอันนึง ใส่แล้วเดินเลยนะ นี่ครับ แบบใส่แบบเดิน โอ้โห เพื่อนๆ ใส่เท้าก็ใส่ได้ ใส่แขนก็ใส่ได้อะ ไหนลองเดินดูสิ อุ้ย เดินได้ เดินแบบนี้ อ๋อ มันหลุดเลยเหรอ โอ้โห นี่ ตอนนี้น้องอาเธอร์หลับไปแล้ว ลองปลุกดูสิ ตื่น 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 ไม่ตื่น หลับไปซะแล้วอะ อาเธอร์ วันนี้หนาวยังเนี่ย
หนาวไม่หนาว
เล่นน้ำนานแล้วนะ
ไม่หนาว
จริงเหรอ เอ้า สไลเดอร์ลงไปอีกแล้ว ไหน เราจะมาดูทดสอบความว่าหนาวหรือไม่หนาวนะ นะครับ เราจะดูว่าขาสั่นหรือเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย สั่นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้แปลว่าสั่นไหม ไม่สั่นเหรอ ยังยังไม่สั่นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ เอาละครับ ทดสอบครับ ดูมือดูมือ เราจะดูมือว่าสั่นหรือเปล่า ทำไมมือมือทำไมขยิบขยิบล่ะ มือนี้ล่ะสั่นไหม อ๋ออ๋ออ๋อกำแบอยู่ เอาละครับ เราจะดูที่ขา เหมือนจะสั่น เหมือนจะสั่นเหมือนจะสั่นหรือเปล่า สั่นขึ้นได้แล้ว
ไม่ขึ้น
ตอนนี้ได้เวลาขึ้นแล้ว เพราะว่าเด็กๆเล่นน้ำเยอะไม่ดีนะ เพราะว่าถ้าเราสั่นเราจะไม่สบายนะครับ สั่นหรือเปล่า
เป็นยังสั่น
ฮะทำไมเสียงแบบนั้น ขึ้นเดี๋ยวนี้ไปเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ คนนี้มาเล่นน้ำกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นานยัง
นานแล้ว
อาเธอร์มาเล่นนานยัง
นานแล้ว
โอ้โห มาเล่นน้ำกันนานแล้ว นี่ทุกคนจะบอกอะไรให้นะ การที่เรามาเล่นน้ำตอนเนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่าเป็นหน้าอะไรหน้าฝน
หน้าฝน อ๋อแล้วมันแล้วทำไม
หน้าฝน หน้าฝนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีจะมีสัตว์อะไร สัตว์มีพิษ
คืองู
ตะขาบ ตะขาบ พวกแมลงมีพิษสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ย ชอบเข้ามาในบ้าน เราต้องดูดีๆแล้วเนี่ยทุกคนมาเล่นเนี่ยลุงเอฟว่าแล้วได้ยินเสียงใครเล่นน้ำโอ้โหไหนใครเป็นคนเป่าสระ
เนอะ
พี่แตมเหรอโอ้โหใครเติมน้ำ โอ้โหแล้วใครเล่น
อันเดอร์
โอ้โหครบเลย คนนี้เป่าลมคนนั้นเติมน้ำคนนี้เล่นอือหือ ดีนะเนี่ยลุงเอฟมาเห็นก่อนนี่ทุกคนเราเล่นอยู่แบบนี้เราระวังสัตว์ที่มีพิษมาด้วยนะ
อะไรอ่ะอะไรไหมลูกครับ
อุ้ย
อะไรไหมลูก
ไหนไหนอาเธอร์บอกว่าอะไรไม่รู้อะไรอ่ะ
อุ้ยอูลงน้ำไปแล้ว
อะไรนะ
อูลงน้ำไปแล้ว
อะไรอะไรน้องพูดว่าอะไรนะ
งูลงน้ำไปแล้ว
ฮะงูจริงเหรออาเธอร์เห็นงูเหรอไหนงูอยู่ไหนไหนไหน
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ
อุ้ยงูจริงๆทุกคนขึ้นก่อนทุกคนขึ้นขึ้นก่อนครับขึ้นหนีงูก่อนทุกคนขึ้นขึ้นเอาละครับตอนนี้ขึ้นไปกันหมดเลยนี่ทุกคนลุงเอฟมีทุกคนอย่าเพิ่งลงมานะลุงเอฟมีที่ตักเราจะตักงูกัน
Okay.
อุ้ยอาเธอร์อาเธอร์ล่วงลงไปแล้วเร็วรีบรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเร็ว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 งูอยู่ทางนี้งูยังไม่ไปเลยเนี่ย เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวงูฉกกันนะเฮ้ยงูเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะล่องูเข้ามาก่อนฮึบได้แล้วได้แล้วทุกคนอุ้ยมันไม่เข้าอ่ะอุ้ยงูไม่เข้าอุ้ยอุ้ยพี่กันพี่กันหนีพี่กันเฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละครับตอนนี้งูจะเข้ามาข้างในนี้ไหมเนี่ยอึ๊บจับได้แล้วจับได้แล้วนี่ไงโอ้โห เราจับงูได้แล้วครับ ระวังระวังกัดระวังกัดระวังกัดนะทุกคน
Okay.
ทุกคนระวังกัดนะ โอ้โหเดี๋ยวทุกคนลุงเอฟอาจจะเอางูไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนอย่าอย่ามาจับนะเดี๋ยวลุงเอฟไปหาที่ใส่ก่อนโอเคไหม นะครับเดี๋ยวไปหาที่ใส่ก่อนนะ
Okay.
แตมเราไปดูงูกันไหม ได้ เราที่จิ้มดูไหม ออเอาดิ อุ้ยลองดิ อุ้ยอู อูลงน้ำอุ้ยอูกัด แต่ด้วยอูกัดแต่ด้วยอูกัดฮะอาเธอร์โดนงูกัดเหรอแย่แล้วทำไงดี แต่อาเธอร์เหรออาเอฟอาเธอร์โดนงูกัด
เฮ้ยอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเรียก เกิดอะไรขึ้น
อาเธอร์โดนงูกัด
ฮะอุ้ยร้องไห้
เฮ้ยระวังระวัง
อาเธอร์ไหนงูกัดตรงไหนให้ลุงดูหน่อย
ตรงนี้
เอ้า แล้วลุงบอกว่าเอานี่ไงนี่ไงไหนดูรอยก่อนโอ้โหนี่นี่ มีรอยงูกัดด้วย อุ้ยไหนแล้วงูไปไหนล่ะทุกคนงูล่ะ งูงูอยู่ไหนแล้ว งูหายแบบนี้แล้วยังเล่นน้ำกันอยู่ได้ไงเนี่ยทุกคน อาเธอร์เห็นไหม
เล่น ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
อ้าวเอาละครับงูหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
แต่ แต่แต่ก็เล่นไป
เดี๋ยวดูสิ งูไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงถอยก่อนเฮ้ยอาเธอร์ถอยถอยถอย พี่แคมพี่แต้มถอยพี่แต้มถอย
อันนี้เตรียมแล้ว
เราเจองูอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนทุกคนครับขอที่ตักหน่อยครับขอที่ตักหน่อยใครมีที่ตักอ๋อนี่ไงนี่ไงเอา
กัดงูด้วย
เอาครับตักงูออกมาครับ
เย้
ไหนไหน หุยได้แล้วได้แล้ว หุย เอาเธออย่าจับงูอย่าโอ้ยมันโดนมือเงียบเนี่ยไหนไหนไหน
และกัด
ทุกคนห้ามไปจับงูอีกนะเนี่ยห้ามจับนะพี่แตมเมื่อกี้ใครเป็นคนพาไปจับ ใครชวน
กัน
พี่การพี่การพาเขาไปจับงูหรือเปล่า นี่ที่หลังอย่าเลยนะอันตรายนะน่ะอาเธอเจอกัดดีนะที่งูไม่มีพิษรู้ไหมถ้าเป็นงูมีพิษนี่เป็นไง
ตาย
ใช่ อาเธอร์แล้วอ้าวอาเธอร์อย่าไปจับงูเล่นโอ้ย ไปจับงูได้ไง
ได้ได้
จับไม่ได้เขากัดได้เลยนะแต่เขาไม่มีพิษแต่เราห้ามจับถ้าเป็นงูตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวอันตราย
อันดูนะ
Okay.
แล้วไหนงูกัดตรงไหน
ลง
ไหนให้เพื่อนๆดูแผลด้วยเนี่ยเราต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับถ้าเจองูห้ามจับเล่นนะนี่เหมือนอาเธอร์แน่นอนเจอกัดแบบนี้ดีนะงูไม่มีพิษเนี่ยพี่แตม
Okay.
แล้วพี่แตมได้ไปจับด้วยเปล่า
อืมจับนิดนึง
จับนิดนึงไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วกัน
นี่
นี่
เด็กสามคนนี้นะครับไปเล่นงูไม่เข้าเรื่องกันเลยเนี่ยโอ้โหดีนะไม่โดนงูมีพิษเนี่ยลุงเอฟอุตส่าห์จะไปหาที่ใส่มาบอกแล้วว่าอย่าจับ อืมนี่นี่คนนี้เลยตัวนำเนี่ยตัวนำห้ามนะห้ามพาเพื่อนไปอีกนะ
หางูนะ พี่พี่พี่แตมดูหางู
โอเคไหม
เราดูดูโอ้ยโอ้ยงูงูลงน้ำ
งูลงน้ำอีกแล้วเดี๋ยวทำไมมันแปลกๆเนี่ยงูตัวนี้เนี่ยไหนดูสิ
มันคล้ายๆงูบอล
เอาวางไว้ตรงนี้สิเนี่ยทำไมมันแปลกๆเนี่ยไหนดูสิเอ้า งูมันนิ่มๆมาเธอลองจิ้มดูสินิ่มไหม
Okay.
เนี่ย
อุ้ยงูกัดงูกัดงูกัด
เฮ้ยงูกัดไอ้งูกัดเดี๋ยว ทำไมเด็กน้อยไม่กลัวงูกันเลยลุงเอฟก็ว่าอยู่ทำไมเด็กน้อยไม่กลัวกันเนี่ยก็คือ
ตัวปลอมนี่ไงตัวปลอม
ฮะ
อาร์ เอฟ จับไว้เนี่ยไม่เชื่อดู
ไหนอ้าวอุ้ยทำไมยืดยังอ่ะ
นี่ไง
นี่มันงูปลอมโอ้โห่
ใช
ว่าแล้วว่าทำไมเล่นไม่กลัวเลยงูปลอมเหรอเนี่ยใช่ไหมงูปลอมเหรอโอ้โหลุงเอฟก็นึกว่างูจริง
ใช่ หนูเป็นเด็กที่ฉลาดหนูรู้ว่ามันเป็นงูปลอมหนูเลยหลอก
อ้าวหลอกลุงเอฟเนี่ยลุงเอฟคิดว่าของจริง
หนู หนูกับพี่กันแกล้งอาเอฟตั้งแต่อยู่แล้ว
อ้าวโอ้โหโดนซะแล้วครับลุงเอฟโดนเด็กหลอกครับโอ้โห
โดนเด็ก
อ่ะงั้นพอเลยสำหรับคลิปนี้พอละลุงลุงพอละฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย สวัสดีครับ
วันนี้อาเธอร์มาทำอะไรครับเนี่ย
มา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 เล่นลูกโป่งน้ำ
อาเธอร์มาเล่นลูกโป่งน้ำกับใครอะ
มาเล่นกับนางเงือก
ฮะอาเธอร์มีเพื่อนเป็นนางเงือกเหรอคะ
นั่นน่ะ
ไหนคะ
นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยกระดิกได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เฮ้ย
อุ้ย
คุณอาเธอร์ นี่นางเงือกทำไมเขาท้องหู ท้องใหญ่จังเลยอะ
อุ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
อาเธอร์อาเธอร์ไปไปไปเก็บคุณนางเงือกมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ย
เอามาตรง
ช่วยด้วยค่ะปวดท้องค่ะ
ฮะคุณนางเงือกปวดท้อง
ใช่
หรือว่า
ปวดท้องค่ะ
คุณนางเงือกจะคลอดลูกแล้วอาเธอร์ แย่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้คุณนางเงือกจะคลอดลูก
ช่วยด้วยค่ะคุณช่วยด้วยค่ะ
คุณอาเธอร์ทำไงดีคุณอาเธอร์
โอ้ ย โอ้ ยปวดท้องค่ะช่วยเราด้วยนะ
เดี๋ยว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 
เดินเดินนะ
ไม่เป็นอะไรนะ
เดินไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยปวดปวดตอนเนี้ยท้องดิ้นแล้วค่ะโอ้
อุ้ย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 นี่นี่
ยปวดค่ะ โอ้ยปวด
อาเธอร์อาเธอร์ครับ
โอ้ ย
อาเธอร์อาเธอร์ขึ้นไปนั่งบนนี้เร็วช่วยเขาทำคลอดหน่อยเร็วอาเธอร์ช่วยช่วยคุณนางเงือก้ทำคลอดหน่อย
โอ ย โอ้
อุ้ยเดี๋ยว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 
ยปวดท้องค่ะ
โอ้คุณนางเงือกปวดท้องเหรอ
ปวดค่ะ
ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อก้อยจะช่วยคุณนางเงือกทำทำคลอดก่อนนะอุ้ย คุณอาเธอร์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อุ้ย เดี๋ยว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 คุณนางเงือก
เบาๆค่ะเบาๆเธอ
ไม่ไม่ได้คุณคุณอาเธอร์
เธอเบาๆหน่อย
คุณอาเธอร์ต้องทำเบาๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งนะหนึ่ง สองสามอุ้ยอุ้ยออกออกมาแล้วหนึ่งคนอุ้ย อย่าบอกนะว่าในนี้ทั้งหมดคือไข่ของคุณนางเงือก
ใช่ฉันน่ะเป็นปลาเลยสิฉันก็ต้องออกลูกเป็นไข่สิ โอ้โอ้ยลูกฉันแตกเลย
เดี๋ยว อาเธอร์อาเธอร์ทำแรงเกินไป
ขอโทษครับ
คุณนางเงือกแบ่งค่ะแบ่ง คุณนางเงือกแบ่งแบ่งไหนคุณนางเงือกแบ่ง เอออุ้ยคุณอาเธอร์
โอ้ย
อุ้ยตัวนี้
ลูกลูกฉันโอ้ยปวดอีกแล้ว
สีฟ้า เหมือนแม่เลยฮะปวดอีกแล้วคุณอาเธอร์เอาแบ่งหนึ่งสองสาม
ปวดอีกแล้ว โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ครั้งนี้เป็นสีทอง
โอ้ย
โอ้
โอ้ยปวดอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยช่วยด้วยค่ะ
เอาอ่าคุณนางเงือกแบงแบงแบง
อุ้ย
อุ้ย ตัวสีแดง เอาแบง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  อุ้ยตัวสีชมพู คุณอาเธอร์เอาแบงหนึ่งสองสาม
ยังยังปวดอยู่ค่ะยังปวดอยู่
เอาหนึ่งสองสาม โอ้โห ตอนนี้ออกมาเป็นลูกแฝด สองคนเลย
สองคน ยังยังปวดอยู่
อุ้ย ยังปวดอีกเหรอ โอ้ยคุณนางเงือกแบงแบงแบง อุ้ยออกมาอีกคนนึงแล้ว อุ้ยท้องแฟบแล้วอ่ะคุณอาเธอร์
ขอบคุณนะแต่ยังปวดอยู่อีกโอ้
โอ้ย ยังปวดอีกเหรอ
โอ้ ปวดค่ะปวดค่ะ
แบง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 
อืด อืดโอ้ย
อุ้ย มีสองคนเลยอ่ะอุ้ยคุณนางเงือกตอนนี้ลูกของคุณนางเงือกเนี่ยลอยเต็มอ่างเป่าลมป้าก้อยหมดแล้ว
โอ้ยปวดท้องอีกแล้วค่ะปวดท้องอีกแล้วอุ้ยรอบนี้
คุณนางเงือกแต่เปิดครั้งเนี้ยทำไม
รอบนี้ ปวดหนักแล้วค่ะโอ้
ทำไมมันดูไข่ใหญ่จังเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยน้อง
คุณนางเงือกแบ่งแบ่งคุณนางเงือก
น้องคนไหน มาช่วยหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามแบ่งเอ
อู
อห้นึ่งสองสาม
อู
หนึ่งสอง้สาม
อู
อุ้ย้อุ้ยออกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอันนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ทำไมลูกลูกคนนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ก้อยรู้สึกว่าไข่ใบเนี้ย มันแตกต่างจากเพื่อนน่ะดูดิ
ใช่ อุ้ย
ทำไมลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ
นี่อันนี้ลูกคนโตค่ะลูกคนโต
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไม
ฮะ
ทำไมตัวยาวๆอย่างเงี้ยคุณหมอคุณหมอช่วยผ่าดูหน่อยค่ะว่าไข่ใบนี้มันเป็นอะไร
ดูดูลูกให้ฉันด้วยนะอย่าจอดแรงนะเดี๋ยวลูกฉันตายนะ
โอ้ยเธอลองจอหน่อยครับ
โอ้โหไม่ฉันกลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะอาเธอร์บอกคนไข้สิ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
โอ้ได้ยังคะ
โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
คลอดลูกมาเป็นงู
ไหน
อาเธอร์
ไหนขอดูลูกฉันหน่อย
ทำไมคุณนางเงือกคลอดลูกมาเป็นงูอ่ะ
ไหน
เฮ้ยนี่เขาว่ายมาหาคุณนางเงือกแล้วเฮ้ย
นี่เหรอ นี่เหรอ อุ้ยอุ้ยนี่ลูกฉัน
คุณนางเงือก
โอ้เนี่ยเหรอลูกฉันอ่ะหมูอ้าวอ้าวอ้าวลูกกัดลูกกัด
คุณนางเงือกโดนงูกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเอาไปเอาไป
ช่วย ด้วย โอ้ย
คุณนางเงือกปั๊มปั๊มหัวใจคุณนางเงือกไปค่ะคุณหมอคุณหมอมาปั๊มหัวใจหน่อยเร็ว เหมือนคุณหมอก็โดนงูกัดแล้วเนี่ย เฮ้ย คุณหมอโดนงูกัดเหรอ อ้าว คุณหมอก็โดนงูกัดคุณนางเงือกก็โดนงูกัดแย่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าก้อยสินะป้าก้อยกำลังคิด โอ้นี่ไงปั๊มหัวใจก่อนนะหนึ่งสองสามโอ้
โอ้
ฟื้นยังฟื้น ฟื้นเอ้า
อ้าว
เดี๋ยวนะ
โอ้ยผมฉันผมฉันหลุด
เดี๋ยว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 นี่หน้าตาอย่างนี้ อะเธอใครเนี่ย
พ่อเวน
ใครเนี่ย
พ่อเวน
คุณ เอ๊ะ เดี๋ยวลุงเอฟไปหาหางอันนี้มาจากไหนเนี่ย
ลุงเอฟซื้อมา
แล้วก็มีวิกผมอีก
ใช่ นี่
เดี๋ยวนะ
ลุงเอฟอะซื้อมาเพื่อหลอกอาเธอร์ไงอาเธอร์เขาบอกว่าอยากไปเล่นน้ำกับนางเงือกอย่างเงี้ย
อ๋ออาเธอร์อาเธอร์อยากเล่นน้ำกับนางเงือกเหรอเธอบอกดิ
เป็นนางวัวเป็นมวยเป็นนางวัวสิ
อาเธอร์ยังอยากให้คุณลุงเอฟเป็นนางเงือกอยู่โอเคอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
อ่ะเอางี้ไหมให้อาเธอร์ลองใส่บ้างไหม
ว่ายน้ำ เดี๋ยวลุงเอฟว่ายน้ำกับอาเธอร์คนนี้อาเธอร์อยากว่ายน้ำกับนางเงือก
ได้ ได้ หนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองไม่นะ
โอ้โหนางเงือกตัวนี้ช่าง อ้วนตุยพุงป่องเลย เดี๋ยวนะ นางเงือก
ใน ในน้ำอ่ะป้าก้อยสาหร่ายอุดมสมบูรณ์กินเยอะไปหน่อย
เอาเอาไหนไหนว่ายกลับมาสิใครจะชนะว่ายกลับมาว่ายกลับมาอุ้ยอุ้ย นางเงือกเหมือนจะกินเยอะไปหน่อยอ่ะ
อืมอืม
โอ้โหพุงป่องเลยเหรอ นางเงือกกินเยอะไปหน่อยเหรอ
อายเขา
เราลองให้อาเธอร์เป็นนางเงือกบ้างไหมอาเธอร์เป็นนางเงือกบ้างไหม
ได้เดี๋ยวอาเธอร์เป็นนางเงือกให้เพื่อนๆดูโอเคไหมครับ อ่าต่อไปเราจะให้อาเธอร์เป็นนางเงือกให้เพื่อนๆดู
สวัสดีครับ
อาเธอร์เป็นนางเงือกไหนลองว่ายน้ำสิ
นางเงือก โอ้โหโอ้โห
โอ้โหนางเงือก ดูนางเงือกดิคุณลุงเอฟ
โอ้โห
ไหนนางเงือกตัวจริงเป็นไงโอ้โห
นี่
สวยเลยโอ้โห
โอ้โห
นี่นางเงือกหรือปลากระพงคะเนี่ย ฮะเป็นนางเงือกหรือเป็นปลากระพงครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพานางเงือกน้อยไปว่ายน้ำก่อนใช่ไหมคะลุงเอฟ
ใช่ใช่ใช่และฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเธอร์กับลุงเอฟด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
โอ้ยบ๊ายบาย